นี่คือสรุปสั้นๆนะครับ เรื่อง ห้า แอปสินเชื่อดิจิทัลที่ให้ยืมเงิน ห้าร้อย บาทได้ทันทีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลย คือ ถ้าใครกำลังมองหาเงินด่วน ห้าร้อย บาทแบบถูกกฎหมายนะ อันนี้รวมมาให้แล้ว ห้า แอปเลย เหมาะมากเวลาต้องการเงินนิด ๆ หน่อย ๆ แบบกระทันหัน เช่น ค่ารถ ค่าข้าวอะไรเงี้ย สมัครง่าย ๆ ผ่านมือถือนี่แหละ ได้เงินไว แล้วก็ปลอดภัยกว่าไปกู้นอกระบบเยอะเลยครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ รู้จัก ห้า แอปเด่น ๆ กันก่อน มี Finnix Line บี เค True Money Wallet Dolphin Money แล้วก็เงิน Thunder นะครับ จุดที่เหมือนกันคือ ทุกแอปเนี่ยให้ยืมเริ่มที่ ห้าร้อย บาทได้ สมัครผ่านมือถือได้เลย แล้วส่วนใหญ่คืออนุมัติไวมาก แบบบางแอปนี่แค่ ห้า นาทีก็รู้เรื่องแล้ว ต่อมาคือเรื่องเตรียมตัวกับเงื่อนไข ส่วนใหญ่นะ ใช้แค่บัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารเอาไว้รับเงินแค่นั้นเอง บางแอป อย่าง Finnix True Money หรือเงิน Thunder เนี่ยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนด้วย แล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเลย ส่วนดอกเบี้ยก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแหละครับ ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วแต่แอปไป สุดท้ายนะครับ เรื่องเครดิตบูโร หรือประวัติเครดิตของเราที่หลายคนกังวลกันเนาะ ข่าวดีก็คือ บางแอปเช่น Finnix True Money และเงิน Thunder เนี่ยเขาก็ยังเปิดโอกาสให้ลองสมัครได้นะ ถึงแม้จะมีประวัติอยู่ แต่อาจจะเริ่มอนุมัติวงเงินให้ไม่เยอะก่อน อย่าง ห้าร้อย บาทนี่แหละ เคล็ดลับให้ผ่านง่ายๆ ก็คือ เตรียมเอกสารให้ครบ ใช้เบอร์โทรจริง กรอกข้อมูลตามจริง แล้วก็ถ้าทำได้นะ เชื่อมบัญชีที่มีเงินเข้าออกสม่ำเสมอ อันนี้ช่วยได้เยอะครับ สรุปก็คือ แอปยืมเงินถูกกฎหมายทั้ง ห้า แอปนี้ เป็นทางเลือกที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ถ้าคุณต้องการเงินด่วน ห้าร้อย บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้